ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับผม Goldenspatula นะครับ อัพ patch 15.2 มาแล้วนะครับ แล้วก็ comp นี้เป็น comp ที่เก่งมากนะครับ ใน patch นี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำสรุปคลิปpatch มาให้อีกทีนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้บนเว็บยังไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะครับ ผมป่วยอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวจะพยายามอัพ น่าจะประมาณ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะมี comp มาให้เล่นกันเพิ่มนะครับ หลักๆก็คือมีตัวของ Xayah 6 Bastion อันนี้นะครับ แล้วก็มีแรมมัสกับ แรมมัสเคสลินเนี่ยน่าจะเก่งกว่า 7 Academy แล้วนะครับ แล้วก็แรมมัส Prodigy แบบที่ไม่ได้ใช้ bug นะครับ เก่งแล้วนะครับ ก็คือทุกแรมมัสถ้าได้ลูลูมาไวเล่นแรมมัสนะเก่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ comp ให้อีกทีพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มี comp ที่เพิ่มมาจากฝั่ง TFT เป็น 4 ลูชาดอร์ ตัวของวอลลีแบร์กับซามิล่าแต่ว่าต้องลองนะครับว่าเก่งหรือไม่เก่ง แต่ถ้าเป็น4ลูชาดอร์ที่เป็นนารีโลใน Goldenspatula เก่งมากนะครับ เก่งมากก็เดี๋ยวจะ ทยอยอัพขึ้น Golden Recipe ให้นะครับ แต่ว่าที่ผมลองเล่น comp อื่นที่ผมพูดไปเนี่ย ผมเคยเห็นหมดแล้วนะครับ แต่ว่า comp เนี้ยยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลยเข้าไปลองเล่นเองมาแล้ว แล้วก็เก่งมากจริงๆครับ เก่งมากจริงๆ ก็ หลักๆก็คือเราจะ reroll Xayah นะครับ กับตัว Bastion 2บาท ก็คือเชนกับตัวของ ซินเฉานะครับ ซึ่งถ้าเราได้เชนเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเชนเนี่ยมี skill ที่บล็อกความเสียหายนะครับ จะได้โล่เพิ่มตรงนี้มานะครับ แล้วก็ติด Edgelord ด้วยนะครับ ซึ่ง damage ที่ตีใส่แท้งเนี่ย ตัวของเชนเนี่ยจะมีมาให้เราด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ถือว่าเก่งมาก แล้วก็ เราสามารถใส่ตัวของ power snack resistance ได้นะครับ แล้วเชนจะถึกมากๆ เพราะว่า มันจะ balance ทุกอย่างเลยก็คือเราออกไอเทมเนี่ยสังเกตว่าจะไม่ได้ออกไอเทมที่มีเกราะเลย เพราะว่าเราเล่น6 Bastion นะครับ ซึ่งมันมีเกราะอยู่แล้ว เพราะงั้นไอเทมเนี่ยเราเน้นรีเลือดแล้วก็บวก Max HP นะครับ แล้วก็ตัวของ Steadfast Heart ก็คือตัวที่บวกความต้านทานนะครับ ก็คือ สมดุลมากๆนะครับ เชนตัวนี้จะสมดุลมากๆอ่ะนะครับ ก็ เราจะเล่น comp reroll นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เลือก augment ที่ช่วยในการ reroll มานะครับ ซึ่งอันเนี้ย Xayah ผมมีแล้ว 2 ตัวนะครับ drop จาก creep มา เพราะงั้นก็เป็น spot ที่แบบดีมากๆในการเล่นนะครับ แล้วก็ไอเทมเนี่ยดีมากๆด้วยนะครับ ก็คือ เราจะ ทำ
We fight together.
กุนซูนะครับ แล้วก็คาเคนนะครับ แล้วก็หมัดเนี่ยจะเป็น Infinity Edge นะครับ ที่เราอยากทำนะครับ เป็นแบบนั้น หลักๆต้นเกมก็ไม่มีอะไรนะครับ เร่งไป คือ comp เนี่ย คือเอาง่ายๆใน Goldenspatula เนี่ย ถ้ามันไม่ได้มี comp ที่มันเวล8ที่เป็นตัว damage เวทแรงๆจริงๆเนี่ย ปกติ comp ที่เก่งเนี่ยจะเป็น comp reroll นะครับ มันเป็นอย่างนั้นมาหลายเซตแล้ว มันเป็นมา2เซต3เซตแล้วนะครับ
We fight together.
ส่วนตัวของ Power Snack เนี่ย ตัวของ Xayah เนี่ย ผมอยากได้ Double Strike ที่สุดนะครับ ก็คือที่มันมีโอกาสตีเบิลนะ เพราะว่าณตอนนี้เคสลินเนี่ยแทบจะเป็น comp ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เคสลินระบาดมากนะครับ เพราะงั้นพอผมได้ตัวของ Shadow Clone มาเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเออมันก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าเราสังเกตบอร์ดเราเนี่ย6เราเล่น6 Bastion 4 Lord ใช่ไหมครับ ตัวที่ยืนข้างหลังจะมีแค่ Xayah ตัวเดียวเลย เพราะงั้นพอมันมี Shadow Clone มาเนี่ย มันก็จะมีตัวมา bait ข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ผมคิดตอนแรกที่เลือกมาก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็จะใช้ไป แต่ถ้ามันดูไม่ work ก็จะเปลี่ยนออกนะครับ แต่ว่าผม spoil เลยแล้วกันนะครับ เกมนี้ผมแทบไม่แพ้เลยนะครับ ก็คือแบบ win streak ยาวเลยนะครับ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็คือมันโหดมากนะครับเนี่ยแล้วก็ได้กุนซูได้อะไรมาปั๊บก็ ตัวของ Xayah เนี่ย ถ้าเราลงตัว Star Guardian เอาไว้นะครับ ทุกๆการโจมตี 3 ครั้งเนี่ยมันจะมี damage เวทเพิ่มเติมนะครับ มันจะมี damage เพิ่มเติมเพราะงั้นไอตัวเนี้ยมันก็ติดเหมือนกันนะครับ มันก็ติดเหมือนกันเพราะงั้นการที่มันเป็น Shadow Clone มันก็เลยไม่ได้แย่นะครับ มันก็เลยไม่ได้แย่ แล้วก็เวลาเล่น reroll นะครับ ช่วง stage 2เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้มี item key แล้วจริงๆเนี่ยแนะนำให้แพ้ไปก่อนนะครับ ก็คือเพื่อที่จะไปหยิบตัวของ item key เนี่ยซึ่ง Xayah เนี่ย ต้องมี
The Star Guardian's plans never go wrong.
กุนซูแล้วก็ Kraken Fury นะครับ คือเอาง่ายๆเราเล่น6 Bastion อะสำหรับผมนะ
Do not push me!
ถ้าเราเล่น 6 Bastion 6 Juggernaut 6 Juggernaut 6 Protector เนี่ย ถ้าเราเล่นตัวกายภาพต้องมีกุนซู Kraken นะครับ ต้องมีกุนซู Kraken หรือถ้าเราเล่นตัวเวทเนี่ยต้องมีArchangel อะไรพวกเนี้ยมันต้องมีอะไรที่มัน scaling เพราะเราลงตัว
The Star Guardian's plans never go wrong.
แทงไปตั้ง 6 ตัว นะครับเพราะงั้น damage มันจะขาด เพราะงั้นเราต้องมีแบบการที่เรายื้อ fight ได้นานขึ้นเนี่ยมันต้องมี item scaling มาช่วยนะครับ หลักๆเป็นประมาณนั้น ที่เห็นว่าแบบไม่ต้องออกพวก <coughs> scaling เห็นมีแค่พวกแบบว่า Smolder อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย damage มันก็จะขาดถ้าปิด damage ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
We fight together!
เพราะงั้นก็ เก็บไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือผม win streak มา 2 แล้วผมก็เลยขึ้นเวลแล้วก็ roll เลยนะครับ จังหวะนี้สิ่งที่เราต้องทำเวลาเราเล่น reroll นะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำเวลาเล่น reroll นี่ก็คือเวลาเราขึ้นไป6ปั๊บเนี่ย ตัวละครที่เราจะหาถ้าเราขึ้นไป6แล้วเราจะหาคือเราเล่นตัว reroll 2 บาทนะครับ ก็คืออย่างเกมนี้ผมเล่น Xayah ซินเฉาเชน เพราะฉะนั้นผมต้อง roll จนกว่าผมจะเจอ Xayah 2ดาวไอ Xayah 2ดาวเนี่ยคือจำเป็นที่สุดเลย ถ้า Xayah ยังไม่2ผมก็ต้อง roll จนกว่า Xayah จะ2เงินผมลงไปเหลือ 10 บาท ผมก็ต้อง roll จนกว่าจะเจอนะครับ แต่เราจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เรา roll แล้วเรา roll จนถึงเงิน 10 บาทจนถึงเงิน0บาท แล้วเราไม่เจอ 2 ดาวเลยเนี่ย เราหลีกเลี่ยงโดยการที่เราจะเข้ามาเล่นใน spot ที่ เราไม่ได้force comp เข้ามาแบบหนักๆนะครับ ก็คือแบบเหมือนเกมนี้ผมมี Xayah อยู่แล้ว 2 ตัวตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นขึ้นเลเวล6มาเนี่ย ต่อให้เงินมีสัก 30 40 เนี่ย roll ไม่เกิน 10 ทีก็ควรจะเจอ Xayah 1ตัวแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ เลือก spot มาเล่นให้ถูกด้วยนะครับ ตอนเล่น reroll เออเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ augment ตรงเนี้ย augment เนี่ยจริงๆแล้วเราเล่น reroll เราอยากได้ตัวของ Heroic Grab Bag ใช่ไหมแต่ว่า augment อันแรกเนี่ยมันคือ augment ที่ช่วยในเรื่องของการ reroll แล้ว ซึ่งพวก comp reroll ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ reroll 3บาทนะ ถ้าเป็น reroll 2บาทหรือ 1 บาทลงมาเนี่ย เราต้องการ augment ช่วยต่อสู้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า combat augment นะครับ หรือจะเรียกว่า Combat Augment ขอโทษครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยอยากได้ Combat Augment นะครับที่เข้ามาช่วย เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะหยิบตัวของ Preparation เนี่ย หยิบอยู่แล้วนะครับ หยิบไปเลยเพราะเราเล่น comp reroll ด้วยแล้วก็ Xayah เรา2ดาวแล้วนะครับ แล้วก็บอร์ดเราเนี่ย ผมมองว่า stage 3เนี่ย ถ้าเราได้เชนหรือซินชาว2ดาวเนี่ยเรา win streak แล้วแน่ๆนะครับ ที่ผมคิดตอนนั้นเพราะงั้นก็หยิบ Preparation มาก่อนเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แล้วก็มีโอกาสเล่นได้ที่ 1 ด้วย เพราะว่าผมตั้งใจจัด footage อยู่แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยอยากได้ที่1นะครับ เพราะงั้นก็เลยหยิบ Combat มา แต่ในกรณีที่เราแบบเงินน้อยหรือว่าแบบไม่รู้จะ roll hit ไหมหยิบ Econ Augment 3อันได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะได้อันดับสักที่ 3 ที่ 4 ประมาณนี้แหละ ถ้าเราไม่ได้เล่นตัว 3 บาทเนาะ เพราะว่าตัว 3 บาท ถ้าเกิดว่ามัน 3 ดาวบางตัวเนี่ยมันเก่งมากๆจนมันไม่ต้องมี Combat Augment ก็ได้นะครับหมายถึงใน Goldenspatula นะ เป็นแบบนั้นนะครับ พอ comp reroll ในเนี้ยมันจะเก่งกว่าปกตินิดนึงนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ครับไป จริงๆ red buff ก็ดีแต่ว่ามันไม่มีตัวถือ เพราะว่ามันมีตัวแทงหลังแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งไอเทม Xayah เนี่ยอยากได้ไอเทม damage นะครับตรงนี้
Victory awaits.
แล้วก็ตอนนี้เงิน 30 แล้วนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ roll ได้ไหมเนี่ยเรา roll ได้นะ เพราะว่าเรามีทั้งหมด 4 pair นะครับ4 pair ก็คือเรามีตัวที่พร้อมจะขึ้น 2 ดาวอีกตั้ง 4 ตัวนะครับ การกด reroll ของเรา 1 ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่บอร์ดเราจะเก่งขึ้นเยอะมาก แต่ว่าที่ผมบอกผมอยากเล่นที่ 1 นะครับ ก็เลยผมมองว่าตรงเนี้ยมันชนะแล้วแหละบอร์ดมันโอเคแล้วเพราะว่าไอเทมเรา slam ได้เกือบทุกชิ้นเลยนะครับ เพราะงั้นก็ไอเทม key ครบแล้วด้วยแล้วก็สุ่มเป็นตัดเลือดด้วยนะครับเพราะงั้นมันเก่งแหละนะครับ ตัวของทีมสาวอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไม่ได้ ขึ้นเลเวลไปนะครับก็เลยไม่ได้ reroll เพิ่มเข้าไปนะครับ แต่จริงๆผมว่ามันรีได้นะ มันคุ้มมากแล้วนะเนี่ย1 2แล้วก็3ตรงเนี้ยนะครับ เอาผมรีจริงด้วยครับ ผมรีจากที่มันเป็น trade sector นะแล้วก็เจอนะครับ ตัวของสเวน
We have the momentum.
อันนี้ ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ ก็คือซื้อแล้วก็ไม่ได้ทัน จริงๆแล้วผมตอนที่ผมเล่นผมคิดว่าผมมันชนะแล้วแน่ๆผมเลยอยากที่จะ bench มันมั้งคิดว่านะอยากที่จะ bench มันนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเล่นเอาชัวร์เนี่ยเราใส่แทนการเลนดีกว่านะคุ้มกว่านะครับใส่แทนการเลนหรือไม่ก็ใส่แทนคาริต้าไปเลยคุ้มกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยไป preparation ใหม่นะครับ ตัวของ Augment Preparation ที่ผมเลือกมาเนี่ย มันคือถ้าเรายืนเอาไว้บนมานั่งเนี่ย4 turn นะครับ3 turn มันมีอยู่แล้ว turn หนึ่ง3 turn มันจะได้ stack เรื่อยๆนะครับเต็มที่4 stack นะครับเพราะงั้นก็นั่นแหละ แล้วก็อันเนี้ยผมอยากได้ดาบนะครับแต่ไม่มีก็เลยแล้วก็อยากได้ของแท้งแต่ก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยหยิบเป็นคาถามานะครับเผื่อทำเป็น Crown Guard ได้อะไรเงี้ยเพราะจะเป็น2ดาวด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพวกนี้เป็นตัวเวทด้วยนะมันใช้ Crown Guard ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ที่ผมบอกว่าให้เรา roll คู่เชนใช่ไหมจริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าเกมเนี้ยผมไม่เจอเชนเลยนะครับเพราะงั้นตัวแท้งหลักที่ผมใช้เนี่ยคือสเวนนะครับผม spoil ไปเลยก็คือสเวนนะครับเพราะว่าผมเจอสเวนเยอะมากเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเอาดีๆเนี่ยก็คือเราไม่ได้ fix หรอกว่าเราจะต้องใช้แท้งตัวไหนแต่ผมว่าเชนเก่งสุดนะครับ
The Star Guardian's plans never.
แต่ว่ามันฮิตตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนนะครับ ไปครับ อันนี้ก็ reroll ไปเรื่อยๆครับ slow roll ที่เลเวล6จนกว่า Xayah จะ3ดาวจนกว่าเชนซินเฉาจะ3ดาวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่น reroll อะไรพวกเนี้ยตัวละครบนมานั่งเราเนี่ย <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ตัวละครบนมานั่งเราเนี่ยมันจะมีโอกาสเต็มนะครับเพราะงั้นก็บางครั้งถ้าเกิดว่าแบบเราเงินเยอะมากๆจริงเราก็มองไปถึงการขึ้นเลเวล7เล เวล 8ขึ้นเลเวล 7ไป
The Star Guardian's plans never go wrong.
roll ได้ แต่ว่าเลเวล8เนี่ยไม่ควร เอาแค่เลเวล7ก่อนเพราะว่าที่เลเวล7เนี่ยยังมีโอกาสเจอตัว2บาทอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมจะแพ้สัก fight หนึ่งนะ มันก็ ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเพราะว่า item เราไม่ได้ผสมนะครับคือเราไม่ได้ผสม item ทุกชิ้นแต่ว่าโชคดีที่ผมชนะนะครับเพราะว่าสเวนมัน2ดาวนะครับแล้วก็ได้เป็น stand alone มา
The Star Guardian's plans never go wrong.
คือเพิ่มเลือดมาแต่จริงๆผม อยากได้ resistance ที่สุดนะเพราะว่าผมมองว่าตัว Bastion reroll เนี่ยใช้ resistance เก่งที่สุดนะครับก็คือที่มันลด damage 30นะครับลด damage ที่จะเข้ามาดอกละ30เพราะว่าเซตเนี้ยตัว damage กระบิดกระปอยเยอะมากนะครับ แอด คาม่าเคล เยอะมากครับที่ damage แรงๆผมเห็นมีแค่จิน ใน Goldenspatula ที่เจอบ่อยๆนะมีแค่จินมีแค่เคทลินนะครับที่แบบ resistance จะใช้ไม่คุ้มอะนะที่เหลือ resistance ใช้คุ้มมากครับ แล้วก็อันเนี้ยคือเราจะทำตัวของ Infinity Edge ใช่ไหมแต่ว่าการเล่นเกมนี้ที่
The Star Guardian's plans never.
ถูกต้องเราไม่ควรรอ item เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราแพ้มันจะซวยนะเพราะงั้นตรงนี้ผมก็เลยทำการเบรกไปเลยครับไม่เป็นไรก็เป็น item damage อีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันก็ ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่จริงๆอาจจะดีด้วยซ้ำนะผมมองว่านะแต่มันโดน nerf ไปแล้วผมมองว่าก็คงเป็น IE แหละนะครับ ที่ดีกว่า แต่นี้ก็ทำไปครับเพราะว่า tempo ไงไม่งั้นเรารอ item นานนานไปนะครับ มันก็ใส่ item เซตนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกผมขึ้นด้วย7มาแล้วเนาะเพราะว่าเบนซ์มันเต็มนะครับแล้วก็ Xayah มีแล้วเชนไม่มีนะครับอันนี้คือแบบเราปรับแก้หน้างานเนาะคือ Xayah เนี่ยมีเยอะนะครับส่วนเชนเนี่ยแทบไม่มีเลยแล้วตัวที่จะ3ดาวเป็นแท้งหลักเราคือสเวนนะครับเพราะงั้นก็เลยขึ้นด้วย7ไปเลยครับเพื่อหาสเวน3ดาวไปด้วยเลย แล้วก็ตัวของยาสุโอะ3ดาวเนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็นต้องทำนะครับไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่า สุดท้ายถ้าเรามีของ fighter เนี่ยเราไปใส่ให้บรอม น่าจะเก่งกว่าอยู่ดีนะครับในตอนจบในตอนท้ายนะเพราะงั้นก็ เราอาจจะคิด ว่าโอเคเราถือยาสุโอะถ้ามัน3ก็3ถ้าไม่3ก็ไม่เป็นไรคิดแบบนั้นผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าระหว่างทางที่มันยังไม่3เนี่ยมันจะกินดอกเบี้ยเราเยอะนะครับกับการที่เราถือยาสุโอะไว้7ตัว8ตัวแล้วมันไม่3ดาวสักทีแล้วเราค่อยไปขายทิ้งเนี่ยมันจะเก็บ
Stand and fight.
มันจะใช้เงินในการถือเยอะแล้วก็แบบบางทีเราเงิน30อย่างเงี้ยเราอาจจะทำเงิน50ได้ถ้าเราไม่เก็บยาโซ3ดาวอะไรอย่างงี้นะครับเพราะงั้นผมมองว่า3ดาวไม่จำเป็น
The Star Guardian's plans never go wrong.
แล้วก็ อาเมนอันสุดท้ายผม ไม่ได้พูดผมหยิบเป็นตัวของ Sky Venture มานะครับก็คือ อยากได้ item นั่นแหละเพราะว่าตัวละครเราเล่น6 Bastion ไม่ว่า item มันจะเป็นอะไรก็ตามมันคุ้มอยู่แล้วเพราะ6 Bastion เนี่ยมันถึกอยู่แล้วมันยืนรอรับ item ได้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ผมรู้สึกว่าคุ้ม6 Sky Venture เนี่ยผมลองเล่นใน TFT บ่อยนะผมว่าไม่ค่อยเก่งแต่ใน Golden เก่งมากเลยนะครับใน Golden ผมว่าเก่งมากเลย คือเวลาที่ผมพูดว่าใน Golden เป็นแบบหนึ่งใน TFT เป็นแบบหนึ่งแล้วเพื่อนๆเกิดความสงสัยว่ามันจะต่างกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
Life, dweeb.
คือผมอธิบายไปหลายครั้งมากแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ผมอธิบายอีกรอบหนึ่งก็คือ คุณฟังผมพูดคุณไม่เชื่อหรอกนะครับคุณลองเล่นเองคุณจะรู้นะครับเพราะว่าผมลองเล่นเองมันถึงรู้ครับคือหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นแบบที่ผมสัมผัสได้อะเพราะว่าแบบเราเล่นแล้วเราสังเกตเราจะรู้นะครับว่าแบบมันต่างกันเพราะอะไรมันไม่ใช่ต่างเพราะอะไรมันต่างกันไหมต่างกันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะอะไรเนี่ยบางทีผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่มันต่างนะครับเพราะงั้นผมก็เชื่อสิ่งที่ตัวเองไปสัมผัสมานะครับเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ที่ผมพูดมาแทบไม่ผิดเลยนะครับในเกี่ยวกับ Golden Spatula เนี่ย <coughs> อันนี้ผมไม่ได้แบบใจนี่นะอย่างเช่นแบบที่ผมบอกว่าลูลูที่ผมเล่น show match อะผมบอกว่าแบบเลเวลมันขึ้นช้าสรุปมันก็ bug นะครับผมบอกว่า Soul Fighter แม่งอ่อนมากเลยสุดท้ายมันก็คือ bug นะครับมัน คือผมเล่นแล้วสังเกตไปด้วยอะเพราะฉะนั้นมันจะเห็นเลยว่าแบบมันต่างกันนะครับซึ่ง
The Star Guardian's plans never go wrong.
ที่ Soul Fighter มันเบาเนี่ ยเพราะว่าเขาบอกว่ามัน bug มันให้ค่าสถานะที่มันแบบน้อยเกินไปส่วนลูลูที่มันเวลขึ้นช้าเนี่ยเพราะว่ามันก็ให้เลเวลที่น้อยเกินไปเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ มันเป็นแบบนั้นนะเพราะงั้น เชื่อผมเถอะ ไม่ต้องพิสูจน์เองหรอกผมพิสูจน์ให้แล้วเว้ย เพราะงั้นคุณกดติดตามไว้แล้วดูช่องผมมาคุณเล่น Golden เก่งขึ้นแน่นอนนะครับผมพิสูจน์มาให้เยอะแล้ว ไม่ค่อยได้พูดเรื่องในเกมเลยแต่มันไม่มีอะไรแล้ว
The Star Guardian's plans never go wrong.
หลังจากนี้คือ win streak รัวแล้วครับ หลังจากนี้คือ win streak รัวแล้วนะเพราะงั้นก็แทบไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยก็ขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยที่เลเวล7เนี่ย ถ้าเราโชคดีเจอตัวของบรอมเนี่ย เราจะทำตัวของ ไม่ใช่บรอมเดเจอ วอลลีแบร์เนี่ยเราจะเล่นเป็น4 Bastion 4 Edgelord ได้นะครับ4 Bastion 4 Edgelord ได้นะ ถ้าเกิดว่าวอลลีแบร์2ดาวก็ใส่ได้นะครับแต่ผมมองว่า6 Bastion น่าจะเก่งกว่าอยู่ดีเพราะ
The Star Guardian's plans never go wrong.
ว่า ตัวของ Edgelord เนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวของดูดเลือดเนี่ยมันเพิ่มมา นิดเดียวนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก
Stand and fight.
แล้วก็ตัวของ damage เนี่ยเรามี Kraken Fury ที่มัน stack อยู่แล้วถ้าเรายิ่งถึกมันยิ่ง stack เพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะงั้นผมมองว่า เล่น6 Bastion ไปดีกว่านะครับที่เลเวล7อะนะ ตลาดเกมนี้ไม่มีอะไรแล้วจริงๆมันผมชนะยาวเลยแบบชนะแบบยาวเฟื้อยเลยอะคือแบบ ของ tank Sven ไม่มีด้วยนะเอาจริงปะเนี่ยขนาดของ tank Sven ไม่มีด้วยนะ ถ้ามันเป็น Chen ที่มันมี resistance นะผมว่ามันจะไม่ตายเลยเว้ย ผมมั่นใจมากว่ามันจะแบบมันจะไม่ตายเลยถ้ามันเป็น Chen ที่แบบ Warmog แล้วก็ Spirit Visage แล้วก็ Steadfast Heart มันจะไม่ตายเลยตลอดทั้งเกมนะครับมั่นใจมากเพราะนี่ Xayah ก็ไม่ตายเลยแผงหน้ามันอยู่ครบมากเลยนะครับ หลักๆก็แก้สถานการณ์ข้างหน้างานไปนะครับแต่จริงมันก็ไม่ใช่แค่ว่าแก้หรอกก็ roam Shen ไม่ hit แล้ว hit ตัวของ Swain นั่นแหละก็เลยเล่นนะครับแค่นั้นถ้า hit Xin Zhao แต่ Shen ไม่ฮิตเนี่ย แล้ว Xayah 3แล้วผมก็ขึ้นเวลเลยเหมือนกันก็ใช้ Xin Zhao tank หลักไปเลยนะครับ6 Bastion ใช้ตัวอะไรก็ได้หรือถ้ามัน ขอโทษครับหรือถ้า Xayah เราได้มาจากWorld the West อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้อง reroll เลยก็ได้นะทั้งซินเฉาทั้งเชนก็ค่อยขึ้นเวล8มาเล่นลีโอน่า2ดาวไปเลยแล้วก็ขึ้นเวล9ไปเล่นบรอมต่ออะไรแบบเนี้ยนะครับมันเป็นแบบนั้นเราแค่ดูว่าตัวแท้งเรามันพอแล้วหรือยังนะครับซึ่งตัวแท้งเราจะพอเนี่ยต้องมีตัว2บาท3บาท3ดาวแล้วก็หรือไม่ก็เป็น4บาท2ดาว5บาท2ดาวนะครับมันถึงจะพอ แล้วก็ที่ผมอยากได้ item tank นะครับ ซึ่งไม่มี ก็เลยหยิบ Archangel มานะครับแล้วก็ใส่ไปเลยซึ่งอันเนี้ยผมอะไม่อยากใส่นะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะไม่อยากใส่เพราะมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะถ้าเอาไปใส่เนี่ยมันต้องไปใส่ตัวอะไรไม่รู้ซึ่งมันจะกินสล็อตของ Scavenger ไปนะครับมันจะกินสล็อตของ Scavenger ไปก็เลยไม่ได้ใส่แต่เดี๋ยวสุดท้ายก็ใส่อยู่ดีเพราะว่า ตัวละครมันเยอะขึ้นแล้วนะครับเพราะงั้นมันมีตัวที่ให้ Scavenger ได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวค่อยใส่ก็เลยใส่ตอนนั้นเพราะอันนี้มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับสำหรับผมเพราะว่าผมมี Spark แล้ว แต่ถ้าไม่มี Spark อันนี้มีประโยชน์นะเพราะว่าบอร์ดเราเป็นบอร์ดเวทเยอะนะครับ Xayah ตัวของ Star Guardian ที่มัน เป็นโจมตีทุก3ครั้งก็เป็นเวทเหมือนกันนะครับ ก็หลักตรงเนี้ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ win streak ยาวเลยซึ่งผมมองว่าบอร์ดแม่งเก่งมากนะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอย่างเงี้ยเพราะว่า stand alone บวกหลอนเคสลินนะครับแต่ตอนนี้ผมจำได้ว่าไม่มีคนเล่นเคสลินนะ มีนะครับแต่ว่า item เขาไม่ดีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ตอนเนี้ยที่เห็นตรงเนี้ยก็คือจะเป็นแลมมัดเคสลินแล้วนะครับไม่ใช่7 Academy แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเล่นแลมมัดเคสลินไม่ต้องแหวกนะเพื่อนเพื่อนๆไม่ต้องแหวกนะครับถ้าเล่นแลมมัดเคสลินไม่ต้องแหวกนะ เพราะมันไม่ได้ชิ่งเยอะนะครับ มันไม่ได้ชิ่งเยอะนะครับแล้วก็แบบมัน front to back ได้เอาจริงเคสลิน7 Battle Academy ผมว่าก็ไม่ต้องแหวกนะเอาจริงใน Golden มันแรงมากนะเพราะบางทีมันแหวกปั๊บแล้วเราโดน fighter มาอุดเนี่ย damage มันหายนะครับเพราะว่าตัวของ Phase Sniper ที่เราลงไปอ่ะมันไม่ได้ใช้นะครับ damage มันล้นมากๆจริงๆเคสลินอ่ะผมว่าไม่ต้องแหวกแล้วนะครับผมว่าไม่ต้องแหวกแล้วยืนปกติไปเลยถ้าบอทแข็งกว่า ครับเป็นแบบนั้นตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ นะครับเจอลูชาดอร์มุนโดเจออะไรก็ไหวชิวหมดนะคือแท้งเรามันไม่ตายนะครับ แล้วก็ item มันเยอะ
A Star Guardian's plans never go wrong.
ด้วย ชิวแล้วนะครับ เขากดยอมแพ้ไปแล้วนะครับหลักเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสรุปอีกรอบนึงนะ patch 15.2 ใน Golden Spatula นะครับย้ำใน Golden Spatula นะ แลมมัสโพดิจี้แลมมัสเคสลินXayah Edgelord อันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ Xayah Edgelord Bastion 6นะครับแล้วก็มี <coughs> ลูเซีย Reroll นะครับ ลูเซีย Reroll จริงๆมีเยอะอะมีประมาณ 5-6 comp นะ patch นี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ในเว็บเลยแล้วกันนะครับ ผมอัปเดตให้ในเว็บอีกทีนึงเลยแล้วกันเดี๋ยวรอผมอาการดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละนะครับไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนนะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ stream นะจริงๆคลิปนี้เนี่ย ลงเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าผมป่วยจริงๆนะครับไม่อยากให้น้องๆด่านะครับเพราะว่าผมบิด stream อีกแล้วนะครับแต่ว่ามันป่วยจริงๆครับเพราะงั้นก็ทำได้แค่คลิปจริงๆนะครับช่วงนี้ก็ขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องของคอมเรื่องของ อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะอัปเดตในเว็บ Golden Recipe เรื่อยๆนะครับลิงก์ Golden Recipe อยู่ข้างล่างนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวไว้อัพคอมไม่เล่นนะครับเจอกันนะเดี๋ยวหายแล้วเจอกันแน่นอนนะครับขอโทษทุกคนที่ปิดนะครับบ๊ายบายครับรักนะครับ
และหากใครนะครับที่ต้องการโปรแกรม Emulator เล่นเกมมือถือบน PC นะครับ ผมแนะนำเป็น LDPlayer นะครับ พาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเล่นเกมโทรศัพท์ ต้องการเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์บน PC นะครับ LDPlayer ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ลื่นเร็ว แล้วก็ลื่นไหล smooth มากๆนะครับ เพื่อนๆจะไม่ lag แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปรับสเปคให้มันตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ มีเกมมากมายครับผมให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากเพื่อนๆจะเล่น Goldenspatula บน PC นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นใน LDPlayer เนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับ shop นะครับ ให้มาอยู่ข้างล่างได้ด้วยนะครับ โดยการที่เราปรับโปรแกรม LDPlayer เนี่ยให้เป็น Tablet View นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเล่นเกม Goldenspatula ผ่าน Emulator LDPlayer นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ Description ข้างล่างนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ